สวัสดีครับทุกคนเรามาดู ม้าสีหมอก ใบม่วงและก็ใบเขียวกันนะครับทุกคนนะ แนวทางสำหรับงวด วันที่หนึ่งมีนานะครับทุกคนนะ มาดูใบม่วงก่อนเลย ใบม่วงใบม่วง ใบม่วงใบม่วง นี่ น่าติดตามที่สุดก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ สิบหน่วยเดินดี สิบหน่วยเดินดีนะ งวดที่แล้วเข้าหกนะครับเจ็ดไปล่างนะ อ่า อันนี้งวดนี้หนึ่งห้าศูนย์หกแปดนะ หนึ่งห้าศูนย์หกแปด แนวทางสำหรับงวดนี้นะ งวดวันที่หนึ่งมีนานะ <coughs> ก็มาดู ตรงนี้กัน ตรงนี้นี่ มันจะขาดไม่ได้นะทุกคนนะ นี่งวดที่แล้วครับ แล้วก็ อันนี้งวดที่แล้วนะ พรุ่งนี้รวยเข้าหกนะคนสมองเพชรเข้าห้านะ ศาลเจ้าพ่อเจ้าพ่อขุนเข้าห้าเหมือนกัน นะ มันมีคู่โต๊ดนะทุกคน อันนี้ก็ หกห้าแปดเนาะอันนี้หลักสิบเข้านะทุกคน หลักหน่วยไม่เข้านะที่แล้ว ใส่ป่วนเราไปล่างนะใส่ป่วน อันนี้งวดนี้ครับ อันนี้งวดนี้ นี่ดู สายป่วนมีห้าแปดนะครับทุกคน อันนี้มีหนึ่งสามเก้าหกนะ หนึ่งสามเก้าแปดอ่า หกอยู่ตรงไหนไม่รู้หัวนี่ ศาลเจ้าพ่อขุนงวดนี้หนึ่งห้าแปดศูนย์ อันนี้หนึ่งแปดศูนย์หกคล้ายๆกัน ชนกันที่หนึ่งแปดนะทุกคน วันนี้นะ <coughs> งวดที่แล้วแอดไปมั่นใจแปดนะทุกคน งวดที่แล้ว ดีนะวัน วันออกยังเออมากันหกสามไม่หน่อย ก็ยังดี นะ มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก่อน อันนี้ของงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วเนี่ย หลุมเจ้ามือไม่เข้านะทุกคน สิงโตก็ เจ้าเด่นตัวเดียวห้านะ ทักษิณเข้าสามหกประกับเนาะ อาจารย์หนูหลุดนะครับทุกคนงวดที่แล้ว อาจารย์หนูหลุดแล้วนะ ม้าสีหมอกก็หลุดนะจ๊ะตรงนี้หลุดนะ เจ้าพ่อปากแดงก็ไม่เข้านะงวดที่แล้ว พวกนี้ก็ไม่เข้าเนี่ย ฟันธงก็ไม่เข้า ที่เข้ามีนี่แม่นบนแม่นล่าง อันนี้ให้บนไปล่างเลยตรงๆเลย ถ้าไม่ตะเคียนก็ไม่มีนะ ไม่มีหกสาม นี่วันนี้ครับ อ่านี่เลย สรุปเจ้ามือ อ่า อาจารย์หนู ทักษิณงวดนี้ให้หนึ่งกับแปดเหมือนกันนะทุกคน ให้เด่นหนึ่งกับแปดนะ ในตัวหนังสือมันใหญ่เอสก็จะวางให้เต็มหน้าจอเลยนะ ในตัวหนังสือเล็กเอสจะยกขึ้นมาให้ดูใกล้ๆหน่อย นะ นี่ นี่เลย เต็มหน้าจอไปเลย ในหนึ่งมีนานะจ๊ะ หนึ่งมีนาหนึ่งมีนา มาดู ใบเขียวกันเนาะ อันนี้ ใบเขียวใบเขียว นี่ทุกคน ดูงวดนี้นะ ดูงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ดเนี่ยห้าหก หกห้า ม้านำโชคเราหลุดนะครับทุกคน ม้านำโชคหลุดงวดที่แล้ว หลุดทั้งล่างทั้งบนเลยนะ จากที่เดินมาดีๆนะงวดที่แล้วจะโดดเลย หงายท้องตึงเลยนะ ตรงนี้เข้าอยู่ หลักหน่วย กระต่ายนำโชค กระต่ายขาว ส่วนโคโตลุงเข้าหกสามนะ ที่แล้ว ตรงนี้ก็ แค่คู่โต๊ดเนาะ อ่ะอันนี้วันนี้ครับ <coughs> ดูให้ดีๆนะ ดูดีๆก็มีโชค เออ เมื่อที่แล้วเนี่ย ไม่ปวดเขียวเนี่ยมันเข้าหกสามนะทุกคน มันเข้าหกสามตรงนี้ให้ล่างนะ ไปบนนะงวดที่แล้ว อ่ะงวดนี้ สามบนห้าล่างนะ โกโตลุง หนึ่งห้าศูนย์ เน้นหนึ่งเขาบอก เนี่ย มานำโชคเรางวดที่แล้วหลุด สะดุดล้มเลย วันนี้มีสองห้าแปด บอลนะ ล่างมี ศูนย์สองเจ็ดนะครับ ดูข้างหลังข้างหลัง เออเจ็บเจ้า ข้างหลังต้องดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยนะจ๊ะ งวดที่แล้วนี่ นี่อันนี้งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วนี่ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ไม่เข้าเลยนะง่ายๆ เนี่ย โอ้ยระเบิดก็ให้บนไปล่าง ให้ทรงพลังก็ให้เจ็ดมา อันนี้ล่างโลเจ็ดนะแต่มันไม่มีศูนย์เจ็ด อันนี้ยอดภูตาเข้าศูนย์เจ็ดนะงวดที่แล้ว ข้างบนไม่เข้าเนาะ นี่ว่าเจ็ดศูนย์อันนี้ เข้าหกสามนะ ล่างก็เจ็ด นี่ก็ศูนย์เจ็ดนะ ส่วน ล็อกพารวย เข้าแค่ข้างบนนะจ๊ะ สามหก เข้าตัวกลับด้วย พระเอกตัวจริงก็เข้านะงวดที่แล้วนี่ พระเอกตัวจริงเข้าศูนย์เจ็ดนะ เอาที่เราเคยตามนะทุกคน <coughs> ถ้าเอาเข้าทุกงวดเนี่ย ต้องเป็นล็อกพารวย ประมาณนี้ได้ไหม อ่า นี่ก่อนเลย อ่า นี่ล็อกพารวย นะทุกคน ล็อกพารวยงวดนี้ มันจะตรงกับเลขเด่นเห็นไหมทุกคน มันตรงกับเลขเด่นนะทีนี้เราก็ตัดยากนะทุกคนมันเยอะ มันต้องเอาอันนี้มาตัดนะทุกคนเนี่ย หนึ่งห้าศูนย์ หกแปด ทีนี้ มันตรงกันหมดเลย ศูนย์หนึ่งห้าแปดเนี่ย ตัดทิ้งอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มันมีอีก อาจารย์หนึ่ง ให้อะไรมางวดนี้ ศูนย์หนึ่งเหมือนกันศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ถ้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่าสองเจ็ดใช่ไหม ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็เจ็ดเนี่ยประมาณนี้ ต้องหาเลขดับมาตัดเอานะทุกคนนะ หรือไม่ก็แต้มก็ได้นะ โอเคนะเดี๋ยวถ้า ถ้าแอดมีเลขเด็ด แอดจะมาตัดให้ดู เนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แอดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแอดนะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมสวัสดีครับ